เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ
คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี
เรื่องจากเมลครับผม
โอ้ย
ชื่อเรื่องว่าบ้านไม้หลังที่สี่ครับ
อ่า
เป็นเรื่องของคุณอิงเล่ามาเนี่ยคุณอิงเขาเล่ามาเขาบอกว่าเรื่องนี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงปีที่เอ่อเป็นโควิดระลอกแรก
อ่า
ในช่วงนั้นเนี่ยก็จะมีการจัด เขาเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่เป็นสีสีอะครับพื้นที่สีแดงสีแดงเข้มสีส้มสีเหลืองคือคุณคุณอิงกับแฟนของเขากับคุณเบสเนี่ย
อ่า
คือเขาอยู่ในจังหวัดจังหวัดหนึ่งที่เป็น <coughs> ขออภัยครับ
โอ้
อืมเกินแล้ว
กระโถนไหม นี่ไงหัวไวซะด้วย
ครับ ก็คือเป็นจังหวัดโคราชคือตอนนั้นอ่ะเขาเป็นพื้นที่สีเหลือง
อ่า
ก็ยังพอที่จะเดินทางไปนู่นไปนี่ได้อยู่ครับ แล้วก็
ได้ลมณ์ดิ
ในช่วงช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงที่เขาเรียกว่าเอ่อเป็นวันครบรอบของเขาทั้งสองคนพอดี ก็เลยตัดสินใจกันว่าเดี๋ยวจะไปเที่ยวกัน
อ่า
คือคู่เนี้ยคุณอิงและคุณเบสเนี่ยเขาเป็นคนที่ชอบไปเที่ยวทะเลกันมาก
อ่า
จากโคราชไปทะเลเนี่ยก็จะไม่พ้นพัทยาครับ
อ่า
แต่ว่าในจังหวัดพัทยาเนี่ยตอนนั้นนะมันเหมือนกับว่าเป็นพื้นที่สีแดง
อ่า
ไม่สามารถที่จะรับนักท่องเที่ยวเข้ามาได้ ก็เลยคุยกันครับว่าเอ๊ะหรือว่าเราจะไป ที่อื่นกันดี
อ่า
เอ่อตัวคุณเบสเองเนี่ยก็บอกมาฮะว่าเฮ้ยมันก็ มันทะเลอ่ะมันไม่จำเป็นต้องพัทยาก็ได้
อืม
จังหวัดอื่นมันก็มี
อืม
มันก็จะมีอีกจังหวัดหนึ่งครับ
ครับ
ที่อยู่ใกล้เคียงกัน
อืม
เดินทางจากโคราช ไปจังหวัดเนี้ย ก็แค่สี่ห้าชั่วโมงเหมือนกัน
อืมอืม
ใช้ใช้เวลาไม่ไม่มาก
อืม
ก็เลยคุยกันอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปที่นี่กันดีกว่า
อืม
ก็จัดแจงเดินทางกันมาครับใช้เวลาถึงสี่ถึงห้าชั่วโมง
ไปทะเล
ครับ
จากโคราช
จากโคราช
ไปทะเลสี่ถึงห้าชั่วโมง
ครับ เขาพูดจังหวัดได้แหละเนาะ
เออพูดได้
จันทบุรี
โอ้โหโอ้โห อ๋อจากโคราชถ้าวิ่งถ้าวิ่งเส้นอีกเส้นหนึ่งคือเส้น
ครับ
เส้นเอ้ยวิ่งยังไงวะสี่ห้าชั่วโมง
ขิงดูแมปแล้วตัด
อ่า
ตัดตัดมาอ่าเป็นอุทยานครับจะตัดอุทยานลงมาเลย
อ่าอ่า อ๋อ
อ่าแล้วก็จะลงมาตรงอ่าจันทบุรีครับ
เอาเหรออ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่ นั่นแหละฮะวิ่งเส้นนั้นมา
เออเออ เออเออ
ก็นั่นแหละครับเขาก็คิดว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเราไปที่จันทบุรีดีกว่า
อืม
ก็พอไปถึงครับผมก็เที่ยวอะไรเสร็จสรรพปุ๊บคุณเบสอ่าคุณเบสเนี่ยมีความรู้สึกว่า อืมมันไม่เหมือนพัทยา
อืม
แล้วก็ความรู้สึกในตอนนั้นมันเป็นโควิดนะครับ
อืม
จังหวัดจันทบุรีก็ยังอยู่ในโซนที่ยังเป็นสีส้มอยู่
อืม
นักท่องเที่ยวก็เบาบาง
อืม
ด้วยความที่มันเงียบสงบแล้วก็มันไม่สนุกเหมือนตอนที่เขาคิดเหมือนที่เขาคิดนะฮะก็เลยคิดว่าเอาอย่างนี้
อืม
งั้นเราไปเที่ยวที่อื่นกันดีกว่า
อืม
ที่มันไม่ใช่ทะเล คุณอิงก็เลยแนะนำมาฮะว่าอ๋อจังหวัดเนี้ยเขามีน้ำตกด้วยนะ
ครับ
ก็ให้ไปเที่ยวที่น้ำตกกันแต่สิ่งที่เขาทำผิดพลาดอย่างหนึ่งครับคือ
อืม
การเที่ยวครั้งนี้ของเขาเนี่ย เป็นการเที่ยวที่ไม่มีแบบแผนที่จะจองที่พักก่อนล่วงหน้า
เอา
ครับ
อ่า
เหมือนกับว่าไปหาเอาข้างหน้าเลยครับ
อ่า
ด้วยความที่เป็นแบบนั้นเนี่ยก็ขับรถจากจากชายหาดเนี่ยครับขับดิ่งไปเลยที่น้ำตกก็กะว่าจะไปหา ที่พักที่นั่น
อืม
ปรากฏว่าไปถึงครับที่พักแต่ละที่ปิดหมดเลยเพราะมันเป็นช่วงโควิด
ครับ อืม
มันน้อยมากครับที่จะเปิดถ้าเปิดก็เข้าไปถามแล้ว
อืม
เขาก็ไม่รับเพราะว่าตนเนี่ยมาจากจังหวัดสีเหลืองที่ไม่ใช่สีเขียว
ครับ
เขาก็เลยไม่รับ
อ่า
ก็ถูกปฏิเสธเรื่อยมาครับ จนกระทั่งค่ำแล้ว ตอนนั้นเนี่ย คุณอิงเนี่ยเห็นว่าคุณเบสเหนื่อยมากแล้วครับเพราะว่าเขาขับรถมาตลอดเลยหามาตั้งแต่โคราช
อืม
ก็คิดว่าอ่ะงั้นไม่จำเป็นต้องเป็นที่พักที่มันใกล้น้ำตกก็ได้นะ
อืม
เอาเป็น ห่างๆออกไปก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆดูกันไป
ครับ อืม
ก็คือตอนที่ไปดูกันนะครับขับรถระหว่างที่กำลังขับอยู่ บรรยากาศข้างทางตอนนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะมืดสลัวละน่ากลัวละ
อืม
สิ่งที่คุณอิงเห็นเนี่ยคือป้าย รีสอร์ทแห่งหนึ่งครับ
ครับ
ที่อยู่ข้างทางแต่ว่าไม่ไม่มีไฟนะครับเป็นป้ายแบบเก่าๆเลย
อืม
คุณอิงก็เลยบอกว่า เอางี้ไหมตัวเอง เลี้ยวเข้าไปดูไหม
อืม
ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรยังไงก็ผ่านมาแล้ว
ครับ
คุณเบสก็เลยตัดสินใจเลี้ยวรถเข้าไปครับ ทางที่เข้าไปเนี่ยก็จะต้องบอกก่อนว่าเป็นทางเหมือนเปลี่ยวเลยฮะ
อืม
ดูแล้วไม่น่าจะมีนักท่องเที่ยวที่ไหนหลงเข้ามาได้
ครับ
แต่ก็ดันด้นขับเข้าไปจนจนถึงนะครับสรุปแล้วมันคือเป็นซอยเหมือนซอยตัน
อืม
และข้างในก็มี information
อืม
แล้วก็มีร้านค้าเก่าๆแต่ว่าไม่ได้เปิดไฟ พอไปถึงก็เจอคุณลุงคนหนึ่งครับนั่งอยู่ก็เลยไปถามกับคุณลุงว่า เอ่อที่นี่พอจะมีที่พักว่างไหม
อืม
ตัวคุณลุงเองอะฮะเขาก็เหมือนกับแหยงๆอะครับเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นโควิดอะเนาะเขาก็ไม่กล้าเข้าใกล้อะฮะเขาก็พูดอยู่ไกลๆว่า
ครับ อืม
อ๋อมีอยู่หลังนึงพอดีเลย
อืม
พวกเองมาจากไหนกันเขาก็บอกว่าตัวเขาเองนะมาจากโคราช แต่คุณลุงก็ดูเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจอะไรหรอกครับว่าจะเป็นพื้นที่สีอะไร
อืม
ก็อ่ะเอากุญแจวางไว้แล้วก็บอกว่า เนี่ยคืนละแปดร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็เอากุญแจแล้วก็ไปน่ะหลังสุดท้ายตรงนั้นน่ะมีอยู่หลังเดียว
อืม อืม
หลังที่สี่นั่นน่ะ
อืม
จะเห็นเลยว่ามันไม่เหมือนชาวบ้านเขาเพราะมันเป็นบ้านไม้
อืม
ก็อย่างจริงอย่างที่เขาว่าฮะ
อืม
ก็คือรับกุญแจปุ๊บวางเงินเสร็จ ขับรถเข้าไปหน่อยหนึ่งบ้าน อ่ามันเป็นบังกะโลอะครับเหมือนกับว่าอยู่ห่างกันพอสมควรนะฮะ
อืม
แต่ว่าตัวบ้านของแต่ละหลังเนี่ยทุกหลังที่เขาสังเกตเป็นเหมือนเป็นปูนโมเดิร์นหมดเลย
อืม
แต่หลังที่เขาเข้าไปเนี่ยที่เขาจะต้องเข้าไปอยู่เนี่ยมันเป็นบ้านไม้อยู่หลังเดียว
อืม เป็นไม้หลังเดียวเลยอุ้ยตาย
ใช่ครับ เขาก็เลยแบบ คิดในใจว่า โอ้จะเจอไหมเนี่ยแต่ต้องบอกก่อนครับว่าตัวคุณอิงเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้กลัวผีเลย
อ่า อืม
และก็ไม่ได้มีเซนส์หรืออะไรเลยฮะ แต่มีแต่ตัวคุณเบสเองอ่ะแฟนของเขาเนี่ยที่กลัวผีมากๆตอนนั้นเนี่ยคุณอิงก็เลยเหมือนกับว่า จะทำให้คุณเบสสบายใจอะฮะ
อืม
ด้วยการที่อ่ะงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาเบี้ยแก้กับพระที่อยู่หน้ารถเนี่ย ไปด้วย
อืม
ตัวคุณเบสเองเขาก็ โอเคไม่เป็นไรหรอก คงไม่เจอหรอกมั้งไม่มีอะไรหรอกนอนคืนเดียวเอง
อืม
ก็เปิดประตูเข้าไปครับลักษณะห้องพักบ้านพักเนี่ยมันก็ทั่วไปครับเปิดประตูเข้าไปเจอตู้เสื้อผ้า
ครับ
เจอห้องน้ำเจอเตียงเป็นเตียงเดี่ยวขนาดใหญ่
อืม
ก็ไปอาบน้ำอาบท่ากันเสร็จสรรพมานอนครับ ตัวคุณอิงเนี่ยจะนอนริมสุด ติดผนัง
อืม
คือตัวคุณเบสก็จะนอนอ่าอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับ เขาหลับไปได้แบบสักเท่าไหร่ไม่รู้ครับเขารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งก็คือ มันเหมือนมีคน เดินขึ้นมาบนเตียงอะครับ
อืม
เขารู้สึกคือเตียงมันยวบนั่นคือปลายเตียงตอนนั้นน่ะคุณอิงเองเขาคิดว่าเป็นคุณเบสลุกมานั่ง
อืม
ลืมตาขึ้นมามองครับเห็นกับว่าเป็นร่างผู้ชายคนหนึ่ง
อืม
ยืนอยู่ที่ปลายเท้าเลย เขาก็สังเกตพยายามเพ่งไปนะครับตอนนั้นสติมันยังไม่ค่อยครบเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งตื่นก็เข้าใจว่าเป็นเป็นคุณเบส
อืม
แต่พอเขาหันไปเห็นคุณเบสนอนอยู่เท่านั้นแหละรู้เลยฮะว่าสิ่งที่เขาเจอ มันไม่ใช่คน
อืม
แต่ตัวเขาเองเนี่ยตัวคุณอิงเองเนี่ยก็ไม่ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้ท่องสวดบทสวดอะไรเป็นนะฮะ
ครับ
ท่องได้แค่นะโมตัสสะแค่นั้นเอง
อืมอืม
ก็พยายามท่องพยายามพูดว่าเออมาแค่ขอนอนเฉยๆ ไม่ต้องมาหลอกมาหลอนกันหรอกอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ่าอ่า
ก็เหมือนกับว่า เขาก็หายไปแต่ว่าในในตอนนั้นเนี่ยความรู้สึกของคุณอิงเองอ่ะเขารู้สึกเหมือนกับมีอะไรมาเริ่มมาครอบคลุมตัวเขาอ่ะ
อืม
ทำให้เขารู้สึกขยับตัวไม่ได้
อืม
หนังตาเริ่มหนัก การหายใจเริ่มลำบาก ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยดิ้นสู้ครับพอดิ้นสู้ไปเนี่ยก็พยายามเอามือไปจับคุณเบส
อืม
สะกิดคุณเบสให้ตื่น
อืม
อ่าปรากฏว่าเขาหันไปเนี่ยเขาเห็นคุณเบสพลิกตัวมานะครับลืมตาแล้ว
อืม
แต่ตัวคุณเบสเองอยู่ดีๆก็ชักผ้าห่มขึ้นมาคลุมโปงไปเลยครับ
อ่า
ก็เหมือนกับว่าอ้าวที่พึ่ง ที่ฉันมีตอนเนี้ย
อืม
มีแค่คุณเบสคนเดียวแต่โดนทิ้งไปแล้วเขาคุมหัวหนีไปแล้วเขาก็พยายาม สู้กับสิ่งนั้นอยู่ครับ
อืม
จนกระทั่งหลุดมาได้ พอหลุดมาเนี่ยเขาลุกขึ้นมานั่ง ก็จัดการเลยครับ ท่องบทสวดไม่เป็นใช่ไหมอ่ะเทคโนโลยีมีไม่เป็นไร ก็เลยใช้โทรศัพท์เปิด YouTube ครับเปิดบทสวดชินบัญชรแบบ
อืม อืม
ร้อยแปด ร้อยเจ็ดก็คือเปิดยาวเลยให้มันวนอยู่แบบนั้นนะ ก็เลยแบบอ่ะด้วยความสบายใจที่เปิดแล้วก็นอนละคุณเบสเองเนี่ยก็เหมือนกับเริ่มกรนไปเบาๆแล้ว
ครับ
จังหวะที่เขากำลังนอนฮะเอาอีกแล้วครับ
อืม
อาการเดิมมาอีกแล้วแต่คราวนี้เนี่ยเจ้าเตียงที่มันยวบยาบอะครับ ตอนแรกอะคือมันยวบแล้วเขายวบอยู่กับที่เหมือนกับเขายืนอยู่กับที่ใช่ไหมครับตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่า
อืม
มันยวบแล้วก็หายยวบแล้วก็หายเหมือนเขาเดินขึ้นเดินลงบนเตียงอะครับ
ครับ
ไม่คือเหมือนกับประมาณว่าเข้ามาที่ตัวเขาไม่ได้ แต่ว่าเสียงบทสวดที่เขาฟังเนี่ย ที่มันอยู่ในโทรศัพท์เนี่ย จากที่มันเป็นเสียงใน YouTube มันกลายเป็นเสียง
อืม
ใครก็ไม่รู้ครับ
อืม
สวดตามเลย เขาก็เลยแบบเอาแล้วสูตรเดิมเลย ฟังที่ไหนมาก็เป็นแบบนี้
อืม
ก็เลยคิดในใจครับสาปแช่งไปเลยครับว่าถ้ามาหลอกกันแบบเนี้ยก็จะแช่งให้ไม่ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยนะ
อืม ครับ
ระหว่างที่เขากำลังแช่งอยู่นั้นแหละครับ มันก็ทำให้เขาอะพยายามลืมตาแต่เขาก็ลืมตาไม่ได้สักทีเขาต่อสู้กับสิ่งเนี้ยไปจนแบบจนถึงเกือบเช้าแล้วอะ
อืม
จนเขาไม่ไหวแล้ว จนสุดท้ายเขาสู้ได้เขาลุกขึ้นมาได้บอกคุณเบสปลุกปุ๊บให้ออกจากที่นั่นโดยโดยด่วน
ครับ อืม
ก็เก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรออกมาตอนนั้นสักประมาณหกโมงเช้าได้แล้วครับ พอออกมาปุ๊บเห็นคุณลุงคนคนที่ให้กุญแจยังนั่งอยู่ที่เดิม
อืม
ก็เลยเอากุญแจเนี่ยไปคืนแล้วก็ถามกับคุณลุงว่าคุณลุงเช็คเอาท์ค่ะ คุณลุงก็เงียบไม่ยอมหันมาพูดไม่ยอมหันมาคุย จนแบบ จะพยายามจะเดินเข้าไปหาครับลุงเขาก็หันมาบอกไม่ต้องไม่ต้องยืนตรงนั้นแหละไม่เป็นไร เอากุญแจคืนมาแล้วก็ไปได้เลย
อืม
ไม่ไม่ต้องเช็คเอาท์ไม่ต้องอะไรแหละ ก็คือหลังจากที่เขาออกมา ระหว่างที่ขับรถอยู่ครับก็คุยกับคุณเบสว่า เมื่อคืนน่ะเห็นเหมือนกันใช่ไหม
อืม
คุณเบสก็บอกว่าเห็น แล้วแล้วเห็นแล้วทำไมถึงถึงไม่ช่วยกันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับคุณเบส บอกว่าโอ้ที่เห็นนะมันมันน่ากลัวมากเลย
ครับ
เพราะว่าเขาไม่ได้ยืนอยู่แต่ว่าตอนนั้นน่ะเขาลอยอยู่
ครับ
แล้วเขาแบบสภาพมันน่ากลัวครับคุณเบสไม่ไหวจริงๆเพราะเขาเองพื้นเพเขาก็เป็นคนกลัวผีอ่ากลัวผีอยู่แล้ว
อ่า อืม
ก็เลยไม่กล้าที่จะสู้
อืม
ทีนี้เนี่ยคุณอิงก็เลยเหมือนกับบ่นไปครับทั้งทั้งผีทั้งคนอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ครับ
หลังจากที่คุยกันเนี่ยก็คือคิดในใจว่าเอาอย่างนี้ เราอาจจะซวย ระหว่างทางที่ขับไปครับก็เจอกับวัดวัดหนึ่งที่อยู่ใกล้ๆกัน
อืม
ก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปเหมือนกับไปขออ่าหลวงพี่เขาให้ราดน้ำมนต์รดน้ำมนต์หน่อยเพื่อล้างซวย
อืม อืม
ทำบุญทำทานแต่ในใจอ่ะเขาคิดอยู่แล้วว่าเขาจะไม่ทำบุญทำทานให้ดวงวิญญาณดวงนี้เด็ดขาด
อืม
เพราะว่ามันมาทำให้เขา
มาหลอกอ่ะ
เอ่อมาหลอก
เออ
ไม่รู้สึกไม่โอเค
เออ
เขาก็เลย อ่าคุยกับหลวงพี่ครับ หลวงพี่เขาก็เลยถามฮะว่า ไปโดนอะไรหนักหนาขนาดนี้
อืม
ตัวคุณอิงเองอ่ะก็เหมือนกับถ่ายรูปเอาไว้ว่าไปพักที่นี่มา
ครับ
ก็เลยเอารูปให้หลวงพี่ดู หลวงพี่ก็เลยบอกมาครับเหมือนกับเป็นการเฉลยนะฮะว่า
อ่า
อ๋อ ไอ้รีสอร์ทเนี่ย
อ่า
หลวงพี่เคยไปทำงานอยู่ที่นั่น
อ่า
เมื่อก่อนอะตอน
ตอนเป็นพระเหรอ
ไม่ใช่ครับ
อ๋อก่อนบวช
ตอนเป็นอ่าก่อนบวช
อ๋อโอเคโอเค
ไปทำงานอยู่ที่นั่น
ครับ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 
แล้วก็เลยแบบว่าเออก็เลยรู้ว่ามันมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างจริงๆแล้วอ่ะรีสอร์ทที่เนี่ยน่ะเออที่นั่นอ่ะมันมีอยู่แค่สามหลัง
อ่า อ่า อ่า
มันเพิ่งงอกหลังที่สี่ขึ้นมา
อืม
เพราะว่าเหมือนกับว่าเจ้าของรีสอร์ทเขาเห็นว่าที่พักมันไม่พอแล้วก็เลยเติมเข้าไปแต่ว่าไอ้สิ่งที่เขาเติมเข้าไปเนี่ย
ครับ
มันเป็นไม้ที่เขาซื้อมาจากคนในหมู่บ้าน
อ่า
แล้วไม้นั้นอ่ะหลวงพี่อ่ะเป็นคนแบกมาเองกับมือเพราะว่าเขาจ้างให้แบกมา
อ่า
ประวัติของไม้นั้นคือบ้านหลังเก่าของคนที่อยู่ในหมู่บ้านนั้น
ครับ
ซึ่งเจ้าของบ้านเป็นคนที่รักบ้านมาก
อืม
หวงบ้านมาก
อืม
แล้วแกก็ป่วย ก่อนตอนที่แกป่วยเนี่ยแกไปป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลแต่ว่า
อืม
เหมือนกับแกขอกับลูกแกไว้อะฮะว่า ยังไงก็แล้วแต่พ่อขอกลับมาตายที่บ้านนะ
ครับ
หลังจากที่กลับมาเนี่ยเขาก็เสียไปครับ เสียอยู่ในบ้านนั่นแหละ
อืม
แต่ลูกเขาอะ กลับรื้อบ้านทิ้ง แล้วก็เอาไม้อะมาขายให้กับทางรีสอร์ท
อ่า
สรุปแล้วอะก็คือดวงวิญญาณดวงเนี้ยก็ยังสิงสู่อยู่กับไม้
มากับไม้มากับบ้าน
มากับบ้าน
มีหน้าเรารีสอร์ทหลังนี้เป็นไม้หลังเดียว
ครับ
อ๋อ
นั่นแหละมันก็เลยเป็นเหตุที่เขาอะเจอกันแบบนี้
อ่า
และก่อนหน้าที่คู่เนี้ยเขาจะเจออะเขาก็เจอกันมาตลอด
อืม
แต่ว่าตัวรีสอร์ทเองก็เหมือนกับก็ไม่ทำอะไรอะครับก็คือยังยังปล่อยให้เช่าอยู่แบบนี้แล้วก็จะมีลักษณะแบบเนี้ย
อืม อืม อืม
เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง
ก็คือรู้ว่า บ้านหลังเนี้ยมีผีแต่ก็ยังให้ลูกค้าไปไปพัก
ครับ ครับ
อู้ตายแล้วลุง
โดยที่ <laughs> ลุงก็คือไม่ไม่ไม่สนใจไม่แคร์
อ่าอ่า
อาจจะเป็นเพราะช่วงโควิด
อ่า
ลูกค้าน้อยด้วยหรือเปล่าครับก็เลยต้องเอาไว้ก่อน
เอาไว้ก่อน แปดร้อยห้าสิบ
แปดร้อยห้าสิบ
เอาไว้ก่อนนะเอ
<laughs> ครับผมนั่นแหละครับเรื่องราวของคุณอิงและคุณเบสก็จบลงเท่านี้ครับ
อ แต่ถ้าเราไปพักนะเราไปเจอบ้านไหนที่มันแปลกประหลาด
ครับ
กว่าบ้านที่มันเป็นอยู่
ครับ
มันผิดแปลกไปอะไรเอ่ยไม่เข้าพวก
ครับ
เราต้องเอ๊ะแล้วนะ
ต้องเอะแล้ว
ต้องคิดแล้ว
ก็อย่างที่บอกไปข้างต้นแหละครับว่าตัวคุณเบสเองอ่ะเขาขับรถมาเหนื่อยมากแล้วแล้วก็อ่ะลืมบอกไปว่าคุณอิงขับรถไม่เป็น
อ่า อืมอืม อืม
ถ้าเกิดว่าฝืนขับต่อไปอ่ะมันจะเกิดอันตราย
อื ม
ก็มันก็เป็นเรื่องที่จำเป็นแต่เอาจริงๆไหมครับเป็นขิงนะนอนในรถ
ครับ อาจจะไม่สะดวก ยืดแข้งยืดขาไม่ได้
<laughs> ครับ
อาบน้ำอาบท่าอะไรอย่างเงี้ย
อืมก็นะก็เลยไปสู้กับผีแทน
เออ
ครับผม
ไปนอนไปนอนบ้านไม้ดีกว่า
ไปนอนบ้านไม้
นอนในรถดีกว่าครับ
ครับเป็นขิงขิงก็นอนในรถ
จริง ไปหาปั๊ม
ครับ
นอน
ปลอดภัย
ปลอดภัยเปิดกระจกไว้หน่อยนะ
ครับ
อ่า ยังไงต่อให้เป็นรถไฟฟ้าก็เปิดกระจกไว้หน่อย
ครับอันตรายครับผม
อย่านอนเปิดแอร์ แล้วปิดกระจก
ใช่ ใช่ครับ
อันตราย
ครับ
อันนั้นคือเรื่องจากเมลของคุณอิงที่ส่งเข้ามาที่ the ghost radio thailand at gmail dot com บ้านไม้หลังที่สี่
ครับ
อ่าขอบคุณคุณอิงด้วย
ขอบคุณครับ
นะครับอย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็นี่แหละพิมพ์มาเป็นเรื่องราวเป็นตัวหนังสือก็ส่งมาที่อีเมลของรายการ เฮ้ยจินลิศ เฮ้ยจินลิศ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย Lottery Plus นก Plus ก็ได้ ไลน์ก็ดี